สวัสดีจ้าแม่จ๋าลูกจ๋าอ้าอ้าลูกจ๋าจะพาแม่จ๋าไปไหนนั่นน่ะอยู่อยู่เราก็เจอช้าง โอ้ยน่ากลัวจังเลย ลูกไม่กลัวหรอครับ ลูกจ๋าระวังนะ ลูกอย่าอาบน้ำให้ช้าง แน่เลย ดูสิ อ๋ออัฟฟานครับ อยากอาบน้ำให้ช้างเหรอครับ อืมช้างชื่ออะไร ฟ้าใส ฟ้าใส ฟ้าใสอายุกี่ปี สามสิบปีแล้ว โอ้ ดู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 เขาเอาน้ำใส่ นั่นนั่นนั่นโอ้โหไม่กลัวจริงๆเลย ลูกจ๋าของแม่จ๋า โอ้น้องอัฟฟานครับ น้องอัฟฟานครับ อยากอาบน้ำให้ช้างดูสิ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาหาช้างเลยเนี่ยแต่บังเอิญ บังเอิญมากๆแม่จ๋า โอ้ดูยืนตรงยืนตรง ยืนตรง <laughs> กล้ากล้ากลัว แต่ก็กล้ามากกว่ากลัว โอ้ฟ้าใสครับ โอ้ดูป๊าป๊า ป๊าป๊าบอกว่ากลับบ้านได้แล้ว ป๊าป๊ามารับแล้วครับ บายบายฟ้าใสก่อน บายบายฟ้าใส